หากระบบโทรศัพท์เดิมๆสร้างปัญหาให้คุณได้ขนาดนี้ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำความรู้จักกับระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ เมื่อกล่าวถึงระบบโทรศัพท์หลายคนมักนึกถึง พี เอ บี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยจัดการเรื่องคู่สายและขยายช่องทางให้สามารถใช้ประโยชน์จากระบบโทรศัพท์ได้เพิ่มขึ้น แต่มีน้อยคนนักที่จะคิดถึงระบบข่ายสายสัญญาณโทรศัพท์ที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดการสื่อสารได้ แต่เมื่อต้องการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมคู่สายหรือย้ายตำแหน่งที่จะใช้โทรศัพท์มักจะเกิดความยุ่งยากเนื่องจากขาดการวางแผนที่ดีจึงเกิดความยุ่งเหยิงของสายโทรศัพท์อีกทั้งยังจะเกิดปัญหาอื่นๆอาทิเสียงไม่ชัดเจนมีเสียงรบกวนจนน่ารำคาญอีกด้วย ระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้คือระบบข่ายสายโทรศัพท์หรือ Telephone Cabling และระบบตู้ชุมสายหรือตู้กระจายสายได้แก่ เอ็ม ดี เอฟ หรือ ที ซี ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานได้ทุกระบบทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยสามารถขยายเพิ่มเติมปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงได้โดยอิสระง่ายต่อการดูแลรักษาและไม่ก่อให้เกิดปัญหาความยุ่งเหยิงหรือรกรุงรังทำให้หาตำแหน่งของสายไม่พบเพื่อไม่พลาดทุกการติดต่อและมั่นใจในประสิทธิภาพการใช้งานโทรศัพท์ของคุณ เนื่องด้วยเทคโนโลยีมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาดังนั้นโครงสร้างพื้นฐานหรือ Infrastructure จะต้องมีความพร้อมที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวด้วย ซึ่งเป็นคุณลักษณะโดดเด่นของตู้ชุมสายหรือตู้กระจายสายของระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ที่สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการของผู้ใช้และขยายเพิ่มเติมได้อย่างอิสระประกอบกับวิธีติดตั้งที่ใครก็สามารถทำได้อีกทั้งยังง่ายต่อการดูแลรักษาซึ่งระบบมีคุณสมบัติรองรับการใช้งานโทรศัพท์ในปัจจุบันนี้ได้ทุกระบบอีกทั้งยังสามารถพัฒนาเป็นระบบที่ทันสมัยได้ในอนาคต ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ควรใช้ระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้กับธุรกิจที่ทรงคุณค่าของคุณ จากการศึกษาและการปฏิบัติงานจริงของ Link ด้วยการนำอุปกรณ์ที่มีอยู่มาจัดระบบใหม่ด้วยหลักการง่ายๆก็จะทำให้มีระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ใช้ในออฟฟิศของคุณดังนี้ ใช้อุปกรณ์ Terminal ของ Link ติดตั้งอุปกรณ์ด้วยคอนเซปต์แบบ Cross Connect ติดป้ายชื่อตามมาตรฐาน Labeling ของ INTERLINK เนื่องจาก Link เป็นผู้คิดค้นระบบนี้ อุปกรณ์ที่ Link ผลิตขึ้น จึงเป็นอุปกรณ์ที่มีความเหมาะสมกับระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้มากที่สุด ซึ่งอุปกรณ์หลักๆที่จำเป็นต้องใช้ในระบบมีดังนี้ Telephone Cable หรือ ยู ที พี Cable Cross Connect Cabinet Back Mount Frame Link Telephone Connection Module Link Telephone Disconnection Module ป้ายชื่อพลาสติกใส่บอกตำแหน่งชนิดเปิดปิด และอุปกรณ์เสริมที่ Link ได้จัดเตรียมไว้ให้ ก็มีให้เลือกใช้มากมาย เพื่อให้ระบบโทรศัพท์ของท่านทำงานได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น หัวใจสำคัญที่สุดของระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ก็คือ การเชื่อมต่อระบบโทรศัพท์ระหว่างคู่สายที่เข้ามาจากหน่วยงานที่ให้บริการด้านโทรศัพท์ หรือจากตู้ พี เอ บี เอ็กซ์ ไปยังจุดที่ต้องการใช้โทรศัพท์ ซึ่ง Link ได้นำหลักการการเชื่อมต่อแบบ Cross Connect มาใช้ในการติดตั้งระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ ซึ่งหลักการก็คือ สิ่งที่ยึดติดอยู่กับที่ต้องห้ามเคลื่อนย้ายและเปลี่ยนแปลงหมายเลข ระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ของ Link จึงแบ่งด้านของตู้ เอ็ม ดี เอฟ หรือตู้ ที ซี ออกเป็นสองส่วนดังนี้ ด้าน Incoming เป็นชุดโมดูลสำหรับเข้าสายสัญญาณที่รับตรงมาจากหน่วยงานโทรศัพท์ หรือในกรณีที่ใช้ตู้ พี เอ บี เอ็กซ์ สัญญาณชุดนี้ก็จะรับมาจากคู่สาย Extension Number ของตู้ พี เอ บี เอ็กซ์ ด้าน Outgoing เป็นชุดโมดูลสำหรับเข้าสายสัญญาณที่จะเดินไปยัง Outlet ซึ่งต้องการใช้สัญญาณโทรศัพท์หรือจุดใช้งานโทรศัพท์ โดยทั้งสองด้านจะทำการเชื่อมต่อสายสัญญาณเข้ากับชุดโมดูลไว้อย่างถาวร โดยเข้าปลายสายไว้กับด้านบนของโมดูล และเมื่อต้องการให้เกิดการเชื่อมต่อ ก็เพียงนำสาย Jumper Wire มาเชื่อมต่อด้านล่างของโมดูลระหว่างชุด Incoming กับชุด Outgoing ก็จะเกิดการเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์ สามารถใช้งานโทรศัพท์ได้ตามต้องการ และหากต้องการปรับเปลี่ยนเลขหมายหรือย้ายตำแหน่ง ก็เพียงแค่ถอดสลับสาย Jumper Wire ด้านล่างของโมดูล เท่านั้นก็สามารถจะปรับเปลี่ยนได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องยุ่งยากกับสายที่ยุ่งเหยิงอีกต่อไป อีกหนึ่งหัวใจหลักที่จะทำให้ระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ทำงานได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือ การนำระบบป้ายชื่อหรือ Labeling System มาใช้เพื่อบอกหมายเลขและตำแหน่งของ Outlet ที่ต่ออยู่กับโมดูลแต่ละตัว ซึ่งเพื่อให้สะดวกต่อการจัดการ INTERLINK จึงได้กำหนดมาตรฐานของระบบป้ายชื่อที่จะใช้กับระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ดังนี้ ในชุด Incoming ที่รับสัญญาณมาจาก พี เอ บี เอ็กซ์ ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร อี เอ็กซ์ ที แล้วตามด้วยหมายเลขเบอร์ติดต่อภายใน หรือมักเรียกว่า Extension Number ในชุด outgoing สัญญาณที่ออกไปยังตู้ ที ซี ในแต่ละชั้นจะขึ้นต้นด้วยอักษร โอ จี และตามด้วยหมายเลขของสายโทรศัพท์แต่ละเส้น หรือถ้าสัญญาณที่ออกไปยัง outlet ก็จะขึ้นต้นด้วยตัวอักษร T และตามด้วยหมายเลขตำแหน่งของ outlet จาก สาม ขั้นตอนง่ายๆ ของการติดตั้งระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ จะเห็นได้ว่าระบบนี้เป็นระบบที่ใช้อุปกรณ์มีคุณภาพสูง และมีการเดินระบบด้วยคอนเซปต์ที่ง่ายต่อการปรับเปลี่ยนและดูแลรักษา อีกทั้งยังมีระบบป้ายชื่อที่มีมาตรฐานเดียวกัน เราจึงกล้ารับประกันการจัดการได้ถึง สิบ ปี เมื่อระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ง่ายและสะดวกขนาดนี้ จะมีเหตุผลอะไรอีกล่ะครับ ที่จะไม่เริ่มต้นศึกษาและพัฒนาระบบนี้ให้กับลูกค้าของคุณ เลือกระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ให้กับธุรกิจของคุณ เพื่ออนาคตที่สดใสและความทันสมัยของการสื่อสาร ระบบโทรศัพท์ที่จัดการได้ ความภาคภูมิใจกับระบบตู้ชุมสาย หรือตู้กระจายสายโทรศัพท์อัจฉริยะของคนไทย Link for the perfect cabling.